อพี่น้อง เบิ่งเด้อครับเด้อ
สาธุเด้อเทวบุตรเทวดาก็ดี
อืม
แม่นางทองก็นี่ก็ดีเด้อผู้จะใจแม่น้ำขันบิสวนร้อนเพื่อรักษาอีสานแห่งสร้างบานซองก็ได้
อืม อืม
นั่น ลูกหลานพี่น้อง เพิ่นมาขอ
มาแต่ทางไกล
<coughs> ขอเลข
เออไปเสี่ยง
ขอเบอร์ ลาบด้วย ลาบร้อยร้อยมานี่ก็ ผู้ขาวว่าจะให้เก้าเก้านี่คันมันสิออกดีแท้ขอให้ผันเห็นทุกขึ้นคำเด้อคันสิบอกดีๆอย่ามาใกล้ เปรียบไปใช่เลยออก
อืม
แค่ใช่ขอให้ลอยมาไกลๆเห็นชัดๆเด้อ
อืม อืม อ่า
โอมเพียงนะครับ
อ่ะ
เออปัดอย่างดีเลยว่ะเทื่อนี้
รับนี่แหละชื่อ
อืม
ชนนี่
ได้ฝันบ่พ่อ
เรื่องสื่อเจ้าว่าให้บ่ใครให้หลายดอก
คือพ่อ ได้ฝันบ่
เออ
ได้ฝันเนี่ยบ่
อืม
ฝันบ่
ได้ฝันหรือยัง
บอกความฝันให้เพิ่นฟังแหน่เพิ่นเพิ่งมา
ฮะ มาก็ฝันจังซั่นแหละคือเชิงบอกแล้วฝันเห็นแต่คนเฒ่าขึ้นมาถึงงานซั่น
อืม
อืม
ฝันเห็นคนเฒ่า
เออเห็นคนเฒ่าขึ้นมานั่งถึงกันจำ
อืม
คนเฒ่ามันอันนั้นอายุสำคัญรุ่นพ่อพุ่นเด้
โอ
อื้ ม
เออรุ่นพ่อพี่ชาย พ่อก็สองคน
อืม
มาผู้เฒ่ากับ คนเฒ่าคนเด่นนั่นก็เฒ่าก็ซ้ำกันล่ะ
อ๋อเราซ้ำกัน
เออเฒ่าซ้ำกันล่ะมานั่ง
อืม
นำกันอย่างว่า
อืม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  อืม
ตีเป็นเลขหยังล่ะคุณพ่อ
เลข สมหมายมา
ฝันเห็นผู้เฒ่า
ไม่เห็นหน้าปังบ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอก็เฮ็ด แต่หมอ
อืม
ไม้ก็มันก็เฮ็ด แต่หมอล่ะไอ้นั่นลูกไอ้
อืม อืม
กับวิเชียรนี่กับหมอหมอน
จะแปลเป็นเลขหยังอ่ะพ่อ
อ๋อครับ
เออ
อ่ะจังซี่เดี๋ยวได้ก็ได้มาแล้ว
ฮะ
อืม
ฮะ
ได้ก็ได้มาแล้วก็สิให้พ่อก็เพิ่นมาถึงบุรีรัมย์เพิ่นอยากมาตามเอาเลขนำพ่อพ่อสิเขียนให้แหน่เลขในใจ ที่แปลได้นะเลขในความฝันน่ะ
เออ ว่าอยากให้
หึ
ลงเบิ่งแล้วเสียงเบิ่งแล้ว
อยากให้ลงเลขเอาไปเสี่ยงก่อนเนาะขอให้เอาไปเสี่ยงก่อน
เสียงตัวไหนครับ
เออลง
เสี่ยงตัวใดตัวเดี๋ยวให้เพิ่นเอาไปเสี่ยงก่อนเลขจักตัวหนึ่ง
คุณหมอ
บอกเพิ่นแหน่เอาไปเสี่ยงตัวใดพ่อใหญ่
สิให้ไปเสี่ยงตัวใด ไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก่อนสิลงทุน
อันนี้น่าอยากให้ ลงทุนบ่หยังดอกลงทุนก็ แต่งไอ้ขันหาขึ้นแล้วก็
อืม
ลงเบิ่งลงขอเอานะ
อ๋อ โอ้สิแต่งกันหาแล้วสิขอ
ขอเอา
อืม
เออขอ
เดี๋ ยวผมมามื้อหลัง
เออเออฮะ
แต่ว่าผมขอเลขไปเสี่ยงเบิ่งก่อนจักต้นตัวจักคู่หนึ่ง
เสี่ยงใต้หมอน
เสี่ยงไต้หมอน
เออ ชาวบ้านละไอ้ใจเนาะเบิ่งก่อน
อืมอ่ะคิดก่อนคิดก่อนนิดนึงเดี๋ยวลองไปเสี่ยงเบิ่งบัดหามันมา
อืมไม่เสียงเบิ่งจักเลยเนาะ
ครับจักเลขหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวที่ พอคิดตัวใดออกตัวนั้นเด้แต่คิด
อืม
ปุ๊บออกปั๊บเลยเด้
<laughs> โอ้ยฉันว่าให้ ก็ อา
อืม
ลูกหลาน
อืม
มาสิมา <coughs> มาถามหาอีกไปถามหาอีกมัน
อืม
มาใช้เลขไปปัดว่าบ่มีเงินสิมาเอาเงินนำ
สิมาเอาเงินไปซื้อ
เออ
ลูกหลานสิมาเอาเงินไปซื้อ
เออ เอ้ย เสียเงินนำพ่อใหญ่เลยว่าซั่นโอ้ย
เออ
บ่มีว่า มีอยู่แหล้วแต่ว่าก็บ่อยากตัวนะ
เออเออ
ลูกหลาน
เออ
คันว่าบ่มีมันสิบ่มีนะก็เออ
อ๋อต้องว่ามี อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่กายสิทธิ์เขียน
ฮะ
ลงให้แน่ว่าไง
อืม
เลขเขียนลงดินเลยแหละคิดได้แล้วเขียนเลยเด้อ
เอาเขียนตึก
โอ้จากให้ลูกหลาน
อืม
จะได้เนาะ
อยากให้ลูกหลานถือเนาะ
ใจ
อืม
เสกนะพ่อ
เทวบุตรเทวดาก็ดี
เสกใหม่
เสก ใส่ไม้เลย
นางเท่านี้ก็ดีเด้อจะให้
เออ
ลูกหลานอยากจะได้จักจะพอไงจักจะให้จะได้หรอกจังว่า
เออ อืม
สิใจบ่ได้ซะเนาะบ่อยากให้ก็อยากให้แม่นไปหมดนะ
เออ เออเออ
ก็สิบ่อยากให้ ลอยๆให้
เออ
อันนั้นมัน ซื้อปลาไปมันเสียเงินเดี๋ยวใดคันมันบ่ออก
อืม
แม่แล้วก็สิบ่อยากให้
อืม
อยากให้แม่นเลยพลาดก็อย่าให้มันพลาดหลาย
อืม
พลาดน้อยๆอืม
อ่ะขออยู่ดังนั้นก็ขอไปเสี่ยงแหน่ซั่นนะ
อืม
ขอไปเสี่ยงแหน่พ่อใหญ่
ขอไปเสี่ยง
ครับ
บ่อยากให้
ครับ
ครับ
เสียสอนขอไปเสี่ยงเลยก็ เสี่ยงเบิ่งเลขเก่าๆนี่ล่ะเอาไปเสี่ยง
99
99
ไว้เดี๋ยวคนเฒ่าขึ้นมาเทิงเรือน
อืม ครับ
เออกันซื้อก็เป็นเลขบนนี่แหละ
อืม
ขึ้นมาอยู่เทิงเรือน
เลขบน
บน
อืม
เลขบน99
99
อืม
อืม
99 เป็น 99 หรือ 92บ่
เก่าๆไปเสี่ยงเบิ่งเด้อ
ครับครับ
เก้าเก้าสองโต้หรือเก้าสามโต้
เออ เก้าสามโตหั้นแหล้ว
เออ
โอ
93 โต
เก้าเก้า
้
999
เก้าโอเ
อ๋อ
ตองเก้า
ค
99
9 9
อืม 999
บ่ต้องไปตัดเล่นยาก
ไปเสี่ยงเบิ่ง
ซื้อ 999
บ่แม่น 93
93 ตัว
แล้วก็
เออมัน
99 สาม
เอ๊ะ
ไง
ตัว
93นำบ่
เก้าสามโต้เรามันสิบ่กลับลงหัวบ่
คือบ่ 93
อืม
ฮะ
มันสิกลับหัวลงบ่
อืม 96 เป็นสี่บ่
จักแล้วก็เก้าสามโตแถวโตใดมันก็สามโตไปออกโตใด
มันจะบ่ 39ซะ
เออ
เออ
มันก็สามโตแพงอ่ะจ้ะเนี่ย
บ่พ่อ เฮ้ยพ่อ
เออได้สามโต้แล้วเด้อ
คือบ่แม่น 39ซะบ่
สามโต
อืม
93 ตัว
เก้าเก้าเก้าสามโต้
อืม เก้า
ในแต่คนโตมา
เก้า เก้า
คันชื่อก็เป็นเลขบนเด้อ
ครับให้ซื้อบน
เออ
เลขบน
คันมัน
อืม
เสียงเบิ่งคันคือแล้วซื้อเป็นเลขบนเจ้ามาหาใหม่อีก
ครับ ครับ
<coughs> มาอาจจะ ไปไอ้
อืม
แจงขันห้าขอ
999 ครับเดี๋ยวมือหลังผมสิเอาขันหามาแต่งให้
เออ เออแจง
เดี๋ยวเอาสิพ่อใหญ่
ฮะ
เขียนลงดินให้แน่
เขียนลงดินให้แน่
เพิ่นอยากให้เขียนลงดินให้เบิ่นแน่
ครับ
บ่
9999มันจึงสิอยู่เพิ่นว่าเขียนจะได้ออกเท่านั้นจังซี่นะ
มันค่อยสิเห็น ครับ
เออ
เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังดอกตัวนั้นหินหน่อยหนึ่ง ครับโอ้ เอา อืม เก้า อืม เก้า
เก้า
อืม นั่นดีก็ เก้า
เก้า
โอ
โอ้
เก้าเก้าเก้า
บาทนี่
เก่าไอ้เด้อคันสิ
นี่ ครับ
ออกแค่ๆขอให้ผันให้ชื่อขึ้นคำเด้อลูกหลานที่เลย
อืม
คันที่ มันสิอยู่จังโตคันอยู่ทั้งเบิดก็ให้ฮู้
อืม
ให้บาอยู่ทั้งเบิดคันบ่อยู่ทั้งเบิดก็สิได้จะได้ ก็ให้ผันต่อไปอีก
ครับ
อ่า
สาธุครับพ่อใหญ่อาสาธุสาธุครับพ่อใหญ่
สาธุเด้อ
ครับอืม ได้ละ
ลุงตาทิพย์
เก้าเก้าเก้า
เนี่ยมาอยากไอ้สตินะอยาก ขอเด็กแรง
อืม
แรงขันหาแล้วก็สิขอเลย
อ๋อครับ
สิขอเบิ่ง แต่ก่อน พวกผัน
อืม
ไปกายใช้บัตรสองอย่างนี่อ่ะ
อืมอืมอืม
ขันบ่เห็นในน้ำมนต์ก็จะให้มันอันนั้นเขาผันกลางคืน
อืม
จังซี่
ครับอ่ะ
สิเสียงเบิ่ง
ครับคุณพ่อใหญ่หลายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อตาทิพย์มากๆครับผม
ได้แล้ว
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สิเสียงัเบิ่ง
บ
ครับ
ลาเอาว่า
999 หรือว่า
แปลงแล้วก็สิบอกได้เก่า
39 เนาะ ครับ
ครับ
สิเฮ็ดเป็นกระเบนนี่ละ
ผม
อ๋อ
สิเฮ็ดเป็นกระเบนแล้วก็คันมันบ่เบิ่งเลขมันออกก็เบนแล้วก็
ครับ
แล้วไป มาหายใจก็บ่อยู่แล้วออก
บ่ถ้าเห็นจะได้ก็พ่อใหญ่เลขลอยทั้งฟ้า
มันลอยมาบ่สูงดอกอยู่ได้แล้ว
เออ
มาขัดจะว่าเส้นหนึ่งนี่มันก็คือที่
อืม
สูงแห้งอยู่
อืม
บ่ถึงพ่อเส้นดอกมัน
อืม
อยู่ในมาเห็นก็อยู่ ซำหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
เห็นมานี่
เดี๋ยวมันลอยมา
มันมา มันก็มาบ่ดนนี่
อืม
มาเห็นแล้วปุ๊บปั๊บ เลขมาแล้วก็
อืม
เจ้าของหูก็มันก็
ลอยกันนี้เลย
มันก็หนีไปเลย
โอ้
คันเน้นแล้วก็แล้วเลยออก
อืมอืม
หนีไป